เอาละครับ ผมเข้าใจที่คุณพ่อพูด แล้วก็เข้าใจว่าคุณพ่อรัก แล้วก็เป็นห่วงสตรอเบอรี่ แต่ทำไมเราไม่ถามเขาสักคำล่ะครับ ว่าเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้
ไม่จำเป็นผมเป็นพ่อเขา ผมย่อมรู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีกับลูกสาวผม
แต่มันไม่ถูกต้องนะครับ คนเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง ทำไมเราไม่ให้เขาเป็นคนเลือกครับ ว่าเขาต้องการอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะพ่อ ให้หนูเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองนะคะ หนูก็อยากจะรู้ว่า ว่าที่หนูเลือก มันถูก หรือผิด
ลูกต้องการอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ พ่อ
ปล่อยให้ท่านอยู่คนเดียวสักพักเถอะนะ
แต่พ่อจะโกรธ
ไม่หรอก ผมเชื่อว่าท่านจะต้องเข้าใจ เชื่อผมนะ
ตกลงว่าไงอะคะพี่ทัศน์
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่คุณสุดกับสตรอเบอรี่อ่ะ
ทำไมอะคะ การที่คนสองคนรักกันเนี่ย จะต้องมีคนอื่นมาเกี่ยวพันด้วยอะ
นั่นสิ แต่นี้มันแค่เรื่องของคุณสุดนะ ถ้าเรื่องของเราอ่ะ พี่ว่าต้องยุ่งกว่านี้
แล้วพี่ทัศน์กลัวไหมคะ
พี่ก็
อย่ากลัวได้ไหมคะ ถ้าพี่ทัศน์ไม่กลัว ป้างก็จะไม่กลัวนะคะ เราจะต้องเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ครับ พี่พยายาม
พ่อ พ่อโกรธหนูหรือเปล่าอ่ะ
ทำไม เปล่า
ไม่จริงอ่ะ พ่อโกรธ ที่หนูไม่เชื่อพ่อ
ไม่หรอกลูกพ่อไม่เคยโกรธลูกหรอก
จริงนะพ่อ
จำได้ไหม ตอนเด็กๆอ่ะ ที่ลูกร้องอยากกินน้ำพริกอ่ะ แต่พ่อบอกว่ามันเผ็ด กินไม่ได้ แต่ลูกก็ไม่เชื่อ
จำได้ พอหนูกินไปแล้วหนูต้องร้องไห้ เพราะว่ามันเผ็ดมาก หนูคิดว่าพ่อจะตี ที่หนูไม่เชื่อ
แต่พ่อก็ไม่ได้ตี
ใช่ พ่อน้ำให้กิน แล้วก็หัวเราะ บอกว่า ทีหลังหนูจะได้ไม่ร้องขอกินอีก
ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะลูก พ่อก็ไม่ได้โกรธลูก แต่ที่พ่อพูดเนี่ย พ่อเคยเห็นเรื่องแบบนี้มาก่อน พ่อก็ไม่อยากให้ลูกพ่อต้องเสียใจ แต่ถ้าลูกต้องการจะพิสูจน์ด้วยตัวเอง พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะพ่อถือว่าพ่อได้บอกลูกไปแล้ว และถ้าวันหนึ่ง ลูกพ่อต้องเสียใจหรือเจ็บปวด จำไว้นะ ว่าอ้อมแขนของพ่อคนนี้ รอกอดลูกอยู่เสมอจ้ะ
หนูรักพ่อที่สุดเลยอ่ะ
เออพ่อพ่อก็รักลูกที่สุด
บางทียังคงสงสัยเรามาเจอกันได้ไง ไม่เข้าใจ
ผมบอกแล้วไงว่ายังไงอ่ะพ่อคุณจะต้องเข้าใจ
ฉันนับถือแกจริงๆนะสตรอเบอรี่กล้าบอกพ่อแบบนั้นน่ะถ้าเป็นฉันนะกล้าแน่เลยอะ
ที่จริงอ่ะ ฉันก็ไม่กล้าหรอก แต่เป็นเพราะคุณสุดมากกว่า ที่ให้เหตุผลกับพ่อ จนฉันเข้าใจอ่ะ
แล้ว นี่คุณสุดจะเอาไงต่อไปครับ
จะเอายังไงอ่ะ ผมก็ต้องไปคุยกับแม่ให้รู้เรื่องอะสิ
แล้ว คุณแน่ใจเหรอครับว่า คุณแม่คุณจะยอมทำตามคุณน่ะ
ต้องยอมสิ ในเมื่อความจริงอ่ะมันเป็นอย่างนั้น ผมกับแป้งอ่ะไม่ได้รักกัน จะให้อยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก ใช่ไหมแป้ง
ใช่ค่ะ แต่ว่าพี่สุดต้องเป็นคนบอกแม่นะคะ เพราะว่าแม่ไม่กล้าพูดแน่
ได้ เดี๋ยวพี่จะเป็นคนบอกเอง
เออคุณสุดครับ
หืม
ถ้าคุณสุดคุยกับคุณแม่ คุณสุดเดี๋ยวเพิ่งบอกเรื่องผมกับคุณแป้งได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
คือ ผมยังไม่พร้อม
ไม่พร้อมเหรอ หมายความว่าไงยังไม่พร้อมอ่ะ
คือ ผมบอกตรงๆนะครับว่า ผมเองก็ยังไม่มั่นใจว่า ครอบครัวของคุณแป้ง จะยอมรับผมในตอนนี้
นี่หมายความว่า พี่ทัศน์ไม่ได้รักแป้งงั้นเหรอ
ไม่ใช่หรอกครับ แต่ เรื่องของผม กับของคุณมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน ไม่เหมือนกันยังไง
คือผม
คือ พี่ทัศน์คิดว่าตัวเองต่ำต้อยกว่าแป้งใช่ไหม
เออ
นี่พี่ทัศน์ นี่มันหมดสมัยดอกฟ้ากับหมาวัดแล้วนะ ความรักอ่ะมันเป็นเรื่องของคนสองคน ถ้าพี่รักแป้งจริงอ่ะ พี่ต้องกล้าที่จะเผชิญกับความจริง และผมก็คิดว่าแป้งเขาพร้อม ใช่ไหมแป้ง
ใช่ค่ะพี่ทัศน์แป้งเห็นด้วยกับพี่สุดนะคะ
ไม่ใช่ว่าผมไม่กล้าหรือผมกลัวนะครับ เพียงแต่ผมคิดว่า มันยังไม่ถึงเวลา
ความรักมีเวลาด้วยเหรอ นี่มันปีสองพันกว่าแล้วนะพี่ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมไม่ว่า แต่สมัยเนี้ย มันไม่ต้องมานั่งเจียมเนื้อเจียมตัวละ รัก ก็บอกว่ารัก ไม่รัก ก็บอกว่าไม่รัก ว่าไงพี่
ครับ
ให้มันได้อย่างนี้สิ พวกเรามาฉลองล่วงหน้าให้กับพวกเรากันดีกว่า
ค่ะ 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 ค่ะเออท่านอาจารย์ขา ขอบคุณนะคะ แล้วหนูจะนิมนต์นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่
ไปจัดการมา
คุณแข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 สยโย ท่านอาจารย์ให้เลิกมาแล้ว
เมื่อไหร่คะ
วันที่หนึ่งธันวา
หนึ่งธันวา
ใช่
ตายแล้ว นี่มันเดือนกันยาแล้วแล้วอีกสองเดือนจะทันเหรอคะ
อืมก็มันก็ฉิวเฉียดนะ
อืม
แต่ว่าถ้าไม่แต่งเลิกนี้เนี่ยท่านอาจารย์บอกว่าต้องรอกลางปีหน้า อืม ฉันว่าฉันไม่รอดีกว่านะ
ใช่อย่ารอเลยคืนแต่สุดเปลี่ยนใจขึ้นมาจะแย่
อืม เอาอย่างนี้ฉันโทรบอกตาสุดก่อนเขาจะได้ดีใจ
ฉันโทรบอกยายแป้งบ้าง
อืม อืม นี่ ไม่รับสายอ่ะ
นั่นสิยายแป้งก็ไม่เปิดเครื่อง สงสัยแบตจะหมด
ช่างเถอะอีกวันสองวันเขาก็กลับมาตอนนี้เรามาเตรียมงานกันดีกว่าว่าต้องทำอะไรบ้าง อันดับแรกเนี่ยฉันว่าต้องตัดชุดก่อนเลยนะ
อืมแล้วก็จองโรงแรม
เออเออจริงสิ เออจะเอาที่ไหนดีล่ะ หรือว่า เราจะแต่งแบบทางเหนือเราดีฮึ
ฉันว่าเรารอ